ช่วงบ่ายครับ หลังจากอ่า กิน อาหารในที่พัก ช่วงบ่ายเราก็จะไปกันที่ด่านพรมแดนแม่สาย นะครับเราชายแดนท่าขี้เหล็กนะครับ เรากำลังออกจากห้องพักนะครับป่าแม่สายจะตรงไปฮะเลี้ยวขวาเนี่ยก็จะไปเชียงแสนถามว่าจริงๆก็อยากไปเชียงแสน นะครับ เดี๋ยวนะครับแต่เอาไว้ผมมีโอกาสมาข้างหน้าแล้วกันจะต้องไปเชียงแสน นะครับ
เมตร
นะครับ ไฟแดงได้สักพัก
สองร้อย
หลังจากที่เราเข้านี่ครับนี่คืออำเภอแม่สายนะครับนี่ก็คือเรามาที่อ่าเราเข้ามาในอำเภอแม่สายเราเราอ่าเจอด่านแม่สายแล้วครับเออตลาดที่จะเที่ยวแล้วแต่ยังถือว่าโอเคมันยังช่วงสามโมงสี่โมงอยู่ก็คิดว่าจะมาเดินช่วงเย็นๆผมว่า
สามร้อยเมตรกลับรถ
มันน่าจะ มีทั้งอาหารเนี่ยมีทั้งอ่าไอ้นู่นคงจะมาเดินก็พอดีวันนี้วันวิสาครับเดี๋ยวจะพาน้ำหวานกับน้ำผึ้งอ่าไปไหว้ครับหน้านี่ครับชายแดนแม่สายนี่แหละครับ ครับนี่คือบรรยากาศสองข้างทางนะครับ เหนือสุดในสยาม ครับในสุดเราก็มาถึงแล้วนะครับวัดพระธาตุดอยเวาครับ ครับนี่คือบริเวณวัดพระธาตุดอยวาว นะครับแล้วฝั่งนี้ก็คือ อ่าที่ว่าด่านแม่สายนะครับแล้วก็ตลาด ตลาดแม่สายเราก็จะเดินลงไปนี้นะครับ ตอนนี้เราจะไปไหว้ หลวงพ่อทันใจก่อนนะครับหลวงพ่อทันใจ ครับที่แรกกะ กะจะเดินขึ้นบันไดครับ กะจะเดินขึ้นบันไดไปไหว้หลวงพ่อทันใจหลวงพ่อทันใจครับ อ่าเปลี่ยนใจครับเดี๋ยวขับรถขึ้นครับผม ขึ้นมาเพื่อจะได้ดูพระธาตุเพื่อจะมาไหว้พระธาตุ นี่ครับพระธาตุดอย วาวครับ นี่คือบริเวณด้านหลังนะรู้ยังไม่ไม่แน่ใจว่าด้านหลังด้านหน้าแต่ผมขับขึ้นมาก็ ดูครับนี่คือวิถี ของชุมชนคนแม่สายดูครับ ความสวยงาม นี่คือตัวพระธาตุนะครับ ที่มาที่ชื่อว่าวัดพระธาตุดอยวาว อีกท่านหนึ่งนะครับ อีกท่านหนึ่งนะครับเราจะ ไหว้ ไหว้พระธาตุกันก่อนนะครับ ปิดทองหลวงพ่อทันใจนะครับทำบุญตักบาตรร้อยแปด รวมสร้างห้องปลดทุกข์ห้องน้ำห้องสุขา นะครับนี่ครับ ครับนี่คือบริเวณ วัดพระธาตุดอยวาวนะครับ ข้าว โอ้โหกำลังจัดตอนนี้ ครับ บอกว่าวัดพระธาตุดอยวาวที่เดียว นะครับมาวัดพระธาตุดอยวาวที่เดียวเหมือนเที่ยวแม่สายทั้งเมือง นะครับวันนี้จริงครับนี่คือศาลาเพชรนิพานะครับ สักการะพระเจ้าอินทสาร นะครับแล้วก็หลวงพ่อทำใจนะครับ ครับมีให้ไหว้อนุสาวรีย์ครับ สมเด็จพระนเรศวรนะครับกับน้องชายพระเอกาทศรสแล้วก็พระนางสุวรรณกัลยานะครับโอ้โหนี่ ถือเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ผมได้เห็นนะครับ ก็เหมือนสามพี่น้องนะครับ พระสุพรรณกัลยาณีสมเด็จพระนเรศวรมหาราชแล้วก็ สมเด็จพระเอกาทศรสนะจะให้ดูนะครับว่าบรรยากาศของ อำเภอแม่สายนั่น ข้างอีกด้านหนึ่งนะครับ สวยงามครับ ครับ หลังจากไหว้เสร็จนะครับก่อนเดินกลับออกมาก็ เจอครับหลวงพ่อพระแก้วมรกตนะครับ นะครับก็อย่างที่บอกนี่คือบริเวณครับ เดินผ่านซุ้มนี้มีแต่ความเจริญครับ สาธุสาธุ สาธุหมูป่าสิบสามชีวิตติดถ้ำหลวงครับ นี่ครับก็อยู่ที่นี่ด้วย ปิดหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ อ๋อเสียดายปิดครับจากด้านข้างนะครับ ก็สวยนะครับมีบรรยากาศมีร้านกาแฟ มีจุดชมวิวนะครับ
ลูกชายหน่อยดิ
นี่คือทางลงพระธาตุดอย วาวครับ ทางลงกับทางขึ้นจะใกล้เคียงกันแต่ตอนช่วงขึ้นนะครับมันจะถ่ายลำบาก ก็ต้องบังคับรถแล้วก็นี่นี่ตอนลง นะครับนี่ตลาดแม่สาย ครับ ครับ เราเจอเหมือนคนรู้จักสองคนนี้นะครับ
ร้อยหนึ่งลุง รองเท้า
รองเท้านายกนะครับ รองเท้ากี่คู่
โลหนึ่ง
โลหนึ่งครับร้อยยี่สิบบาท ครับ เป็นบริเวณนะครับ ริมถนน สามถุงร้อยห้าสิบนี่ ครับ
ปีเนี่ย
ครับ เพียบเลย ครับ ครบทุกอย่างนะครับก็มีทั้งร้าน เครื่องเงินนะครับ ประมาณนี้ ครับทางที่เข้า แปลกดีครับ โอ้ชาที่นี่ราคา เสียดายมากไปซื้อที่แม่สลองก่อน อ่า พอดีเดินมาเจอเหมือนคนรู้จักเลยสองคนเนี่ยซื้อมะไฟอยู่ มะไฟโลเท่าไหร่ครับนี่
โลยี่สิบบาท
โอ้โหโลยี่สิบแล้วเอาล่อกันไปคนละกี่โลครับนี่
สามโลครึ่ง
ครับนี่
สามโลครึ่ง
กินมะไฟโลละยี่สิบบาทครับตอนนี้ออกจากตลาดแม่สายแล้วนะครับ ก็ จะไปสามเหลี่ยมทองคำครับไหนๆก็มาแล้ว นะครับเมื่อได้ยิน เขาพูดนะฮะว่าน่าไปไหนๆก็มาอยู่แถวนี้เพราะยี่สิบแปดโลเองครับจากนี้ไปเมื่อออกจาก แม่สายมานะครับตลาดชายแดนแม่สายมา ก็จะเจออ่าสี่แยกไฟแดงที่ว่าเลี้ยวขวาก็จะไปทางเส้น ผาฮีดอยตุงนะครับเราจะเลี้ยวซ้ายไปทางอำเภอ เชียงแสนนะครับ เรา วิ่งมาได้สักพักนะครับเราก็ผ่านด่านด่านอะไรนะ
ด่านแม่มะ
ด่านแม่มะครับก็น่าจะเหลือประมาณสิบกว่ากิโลครับจะถึงสามเหลี่ยมทองคำอยู่ตรงนี้ครับ
อีกหกอีกสี่ อีกหกกิโลถึงสามเหลี่ยมทองคำ
ครับ
เอาแก้คนหน่อยที่
เหลือไม่กี่กิโลแล้วครับจะถึงสามเหลี่ยมทองคำ ครับ ตอนนี้ผมได้มาถึงสามเหลี่ยมทองคำแล้วนะครับ ก็ นะครับนี่ก็คือบริเวณสามเหลี่ยมทองคำ นะครับ ก็มีร้านค้านะฮะ ครับเนี่ยครับ เห็นไหมครับ คือบริเวณสามเหลี่ยมทองคำนะครับ ดินแดนระหว่างสามประเทศนะครับ ก็มีไทยพม่า แล้วก็ลาวครับ นะครับหลังจากที่ผมลอดท้องช้างนะครับลอดท้องช้างมา ผมจะเดินขึ้นจากด้านหลังนะครับ เพื่อจะไป ด้านหน้า นะครับไหว้พระปิดทองครับ เชิญกราบพระล้านตื้อลือโลกนะครับ ที่ จุดสามเหลี่ยมทองคำนะครับ หลังจาก ไหว้เสร็จนะครับ ก็ลง ครับ เดี๋ยวจะไปดูบรรยากาศยามเย็น นะครับที่ จุดแห่งนี้นะครับ ตอนนี้พวกเราทั้งหมดก็อยู่ที่หน้า นะครับพระ หน้าพระหน้าองค์พระองค์ใหญ่นะครับที่เรียกว่าจุด สามเหลี่ยมทองคำครับนะครับ ครับ
ไปฝั่งเนี่ย
เท่าที่นะครับสอบถามผู้รู้ได้ข้อมูลมาแล้วนะครับ ก็คือเห็นไหมครับเห็นเกาะกลางใช่ไหมคือถ้ามองไปจากผมนี่ขวามือจะเป็นแม่น้ำมานาน้ำมาจากฝั่งลาว ถ้าเป็นอ่า
ตรงกลางเมียนมา
ตรงกลางก็จะเป็นมาจากพม่านะครับแล้วก็
ฝั่งไทยคือฝั่งนี้
ซ้ายมือของผมที่อยู่ชิดเนี่ยคือมาจากฝั่งไทยนะครับนั่นคือที่เขาเรียกว่าสามเหลี่ยมทองคำแม่น้ำสามสายมาบรรจบกันก็เป็น แม่น้ำสายนี้ครับเนี่ยครับ ก็ไหลนะครับ ครับผม ก็หลังจากไหว้แล้วก็ดูนะครับ ธรรมชาติดูสถานที่เสร็จนะครับเราก็คงจะจะขอลอดท้องช้างตรงนี้สัก สามรอบเพื่อเป็นสิริมงคลแล้วก็ จะได้เดินทางกลับจาก หลังจากที่ เที่ยวแล้วนะครับก็มีขับรถออกมาทางนี้นะครับแต่เราคงไปไม่ถึงเชียงขอมนะครับเชียงของหรือเชียงขอมเนี่ยครับนะครับเพราะฉะนั้นมันเหลืออีกหลายสิบกิโลนะครับไว้มีโอกาสครับจะไปดูสะพานมิตรภาพอ่าอันอันที่สี่หรืออันที่ห้าก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ นะครับ
จุดที่ขาย
เสียชื่อเสียงเลย
แล้วทำไมมาถึงเกิดคำว่าหอฝิ่นล่ะ
เอ้า
ก็เป็นที่
มันเป็นที่ขายยาไงยา
ขายฝิ่นไง ขายยา
อ๋อ
เสพติด
ไง
จริง
ไง
ยาเสพติดไง
ด้วยอืม
ตรงหอฟินเมื่อกี้เนี่ย
เออ
อ๋อ
ของโลกเลยอ่ะ
ของโลกใช่
อืม
ประชาชนทั่วโลกเขามองตรงเนี่ยมันอยากไปเสีย
ครับ นะครับก็ มาที่ถนนคนเดินทางฝั่งแม่สายครับแต่ว่าข้างในยังไม่ได้ไปเดินก็จอดรถหาอะไรกิน โอ้โหอร่อยริมทางครับที่เชียงรายครับ คือ
ถุงนึงก็ได้สามอะค่ะ
นะครับ
แล้วมีอะไรเหลือมั้งคะ
คิดคิดไม่ผิดเลยครับที่ว่ามานั่งกินนะครับเห็นไหมครับ
หมดทุกอย่าง
นั่งกินตรงนู้นเสร็จนะครับ ยืนรออีกตกลงนะครับหมดเกือบทุกอย่างเหลือข้าวซอย ข้าวซอยครับข้าวซอย นะครับข้าวซอยที่ถนนคนเดิน อืมดูครับ
สามสิบห้าบาทครับ
สามสิบห้าบาทด้วย
สามสิบห้าบาท
โอ้โห
โอ้ผมเรียกว่าห้าสิบ
ดูครับสามสิบห้าบาทครับ
หกสิบ คิดว่าห้าสิบหกสิบ
เชียงรายครั้งแรกครับ
โอ้
เรากำลังมุ่งหน้าไปสามเหลี่ยมทองคำครับดูวิวตรงนี้ครับ
อีกหกสี่ อีกหกกิโลถึงสามเหลี่ยมทองคำ
ครับ
มาแก้คนหน่อยดิ มาแก้หน่อย
ใช้ไม่ได้
ครับแล้วก็ ชื่อหมู่บ้านนี้น่าจะเป็นชื่อหมู่บ้านวังลาวหรือเปล่าครับ นี่เหลือไม่กี่กิโลแล้วครับจะถึงสามเหลี่ยมทองคำ
อ่า
หอฟินมีหอฟิน
อ่า
ไหนรับแล
มาโผล่นี่ไงนะครับ มันอย่างที่เขาบอกว่ามุดมุดมามีแต่ป่าสองข้างทางพอโผล่มาปั๊บ ก็ จะเห็น ความสวยงาม ของ สามเหลี่ยมทองคำ ครับ เข้าเกียร์ว่างลงครับ เอาทางแค่นี้ สวยงามครับ ตอนนี้ผมได้มาถึงสามเหลี่ยมทองคำแล้วนะครับ ก็ นะครับนี่ก็คือบริเวณสามเหลี่ยมทองคำ นะครับ ก็มีร้านค้านะฮะ ร้านค้า เนี่ยครับ เห็นไหมครับ คือบริเวณสามเหลี่ยมทองคำนะครับ ดินแดนระหว่างสามประเทศนะครับ ก็มีไทยพม่า แล้วก็ลาวครับผม นะครับ อันนี้สามเหลี่ยมทองคำนี้อยู่ที่อำเภอเชียงแสนนะครับ นะครับหลังจากที่ผมลอดท้องช้างนะครับลอดท้องช้างมา ผมจะเดินขึ้นจากด้านหลังนะครับ เพื่อจะไป ด้านหน้า นะครับ ไปไหว้พระ ไหว้พระที่สามเหลี่ยมทองคำ ครับ
ซึ่งบุญกุศลที่ท่านได้วิ่งทำในครั้งนี้นะคะ
นะครับ
จะดลบันดาลให้ท่านค่ะ มั่งมีสีสุข บ้านดุงเมืองทอง เมืองทองไหลมา
ครับไหนๆก็มาครับ ก็จะไหว้พระปิดทองครับ ครับเชิญกราบพระล้านตื้อลือโลกนะครับ ที่ จุดสามเหลี่ยมทองคำนะครับ หลังจาก ไหว้เสร็จนะครับ ก็ลง ครับ เพื่อจะไปดูบรรยากาศยามเย็น นะครับ ที่ จุดแห่งนี้นะครับ เด็กเล่นกันนะครับ ดูครับ ก็ แต่ละสถานที่แต่ละจุดที่เรามาที่เชียงรายนะครับ ในทริปนี้นี่ นะครับ ความสวยนะครับ แต่ละจุด นะครับ แต่ผมผมยังไม่แน่ใจว่าฝั่งไหนเป็นฝั่งลาวฝั่งไหนเป็นฝั่งพม่าเดี๋ยวจะต้องถามแถวนี้นะครับ แต่นู่น น่าจะข้ามแม่น้ำนี้ไปคงจะเป็น อ่าทางนู้นแล้วล่ะครับนะครับ ตอนนี้พวกเราทั้งหมดก็อยู่ที่หน้า นะครับ พระอ่าหน้าพระหน้าองค์พระองค์ใหญ่นะครับ ที่เรียกว่าจุด อ่าสามเหลี่ยมทองคำครับนะครับ ให้ดูบริเวณครับ ใช่ ใช่ ครับ ครับ อ่าสองพี่น้องนะครับ
ไปฝั่งเนี่ย
ครับ เท่าที่นะครับ สอบถามผู้รู้ได้ข้อมูลมาแล้วนะครับ ก็คือเห็นไหมครับ เห็นเกาะกลางใช่ไหมคือ ถ้ามองไปจากผมนี่ขวามือจะเป็นแม่น้ำมา น้ำมาจากฝั่งลาว ถ้าเป็นอ่า
ตรงกลางเมียนมา
ตรงกลางก็จะเป็นอ่ามาจากพม่านะครับ แล้วก็
ฝั่งไทยคือฝั่งนี้
ซ้ายมือของผมที่อยู่ชิดเนี่ยคือมาจากฝั่งไทยนะครับ นั่นคือที่เขาเรียกว่าสามเหลี่ยมทองคำแม่น้ำสามสายมาบรรจบกันก็เป็น แม่น้ำสายนี้ครับเนี่ยครับ ก็ไหลนะครับ ครับผม ก็หลังจากไหว้แล้วก็ดูนะครับ ธรรมชาติดูสถานที่เสร็จนะครับ เราก็คงจะจะขอลอดท้องช้างตรงนี้สัก สามรอบเพื่อเป็นสิริมงคล แล้วก็ จะได้เดินทางกลับจาก จุดสามเหลี่ยมทองคำนะครับ ขับรถชมวิวครับ อ่าแม่ลูกเอากี่รอบ สามรอบเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะสามรอบครับ หลังจากที่ เที่ยวแล้วนะครับ ก็มีขับรถออกมาทางนี้นะครับ แต่เราคงไปไม่ถึงเชียงขอมนะครับ เชียงของหรือเชียงขอมเนี่ยครับนะครับ เพราะฉะนั้นมันเหลืออีกหลายสิบกิโลนะครับ ไว้มีโอกาสครับ จะไปดูสะพานมิตรภาพอ่าอันอันที่สี่หรืออันที่ห้าก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ นะครับ จะขอตัวกลับแล้วนะครับเนี่ยก็มีชมทิวทัศน์อีกกี่กิโลนะเมื่อกี้เดี๋ยวเราก็จะกลับแล้วก็อาจจะมีจังหวะแวะดูพระอาทิตย์ตกดินหรือว่าไปเรื่อยๆแล้วก็กลับไปหาอะไรทานข้าวแล้วก็จะได้กลับที่พัก ครับผม ผมลองถ่ายให้เห็นวิวขากลับนะครับ
อันเป็นเหตุให้ประเทศเสียชื่อเสียงและ ภาพลักษณ์ในสายตาชาวโลกไง
หอฝิ่น
นี่แหละหอฝิ่น
เป็นจุดที่ขาย
เสียชื่อเสียงเลย
แล้วทำไมมาถึงเกิดคำว่าหอฝิ่นล่ะ
เอ้า
ก็เป็นที่ขายฝิ่นไง
มันเป็นที่ขายยาไงยา
ขายยา
อ๋อ
เสพติด
ไง
จริง
ไง
ยาเสพติดไง
ด้วยอืม
ตรงหอฝิ่นเมื่อกี้เนี่ย
เออ
อ๋อ
ของโลกเลยอ่ะ
ของโลกใช่
อืม
ประชาชนทั่วโลกเขามองตรงเนี่ยมันอยากเสีย
ครับ นะครับก็ มาที่ถนนคนเดินทางฝั่งแม่สายครับแต่ว่าข้างในยังไม่ได้ไปเดินก็จอดรถหาอะไรกิน ก็มองแล้วนะครับดูนะครับ ดูนั่งกินนะครับคิดว่านั่งกินเสร็จเนี่ย แล้วก็รอที่หน้าร้านอีกนะครับตรงนี้คือข้าวซอยนะครับเป็นรถ เป็นรถตุ๊กๆนะครับเป็นข้าวซอยรถธรรมดานะครับแต่ทำไมคนเยอะขนาดนี้ ผมจะลองกินข้าวซอยครับวันนี้ โอ้โหอร่อยริมทางครับที่เชียงรายครับ คืนที่สามของ อ่าพวกเราครับ ครับ ครับ ครับ
อยากกินของเหนือ
โอ้ นะครับ
แล้วมีอะไรเหลือมั้งคะ
คิดคิดไม่ผิดเลยครับที่ว่ามานั่งกินนะครับเห็นไหมครับ
หมดทุกอย่าง
นั่งกินตรงนู้นเสร็จนะครับ ยืนรออีกตกลงนะครับหมดเกือบทุกอย่างเหลือข้าวซอย ข้าวซอยได้แค่สามครับจากจะกินสี่
เป็นน้ำเงี้ยวเนาะ เอาเลยค่ะ
นะครับก็เลยต้องสั่ง แม่อะไรอีกอย่างหนึ่งนะหลังจากได้ข้าวซอย สามแล้วเหลืออะไรนี่มันหมดแล้ว
ก็คือถ้าเอาเส้นหมี่ก็ได้
อ๋อก็
ซอยน้ำเงี้ยวอ่ะ
เอาเป็นก็เป็นก็เป็นเส้นหมี่น้ำเงี้ยวนะครับ
เอาเส้นหมี่แทน
หลังจากที่เป็นข้าวซอยน้ำเงี้ยวสั่งสี่ได้ได้สามนะครับ เอาครับข้าวซอย นะครับข้าวซอยที่ถนนคนเดิน อืมดูครับ
สามสิบห้าบาทครับ
สามสิบห้าบาทด้วย
สามสิบห้าบาท
โอ้โห
โอ้ผมเรียกว่าห้าสิบ
ดูครับสามสิบห้าบาทครับ
หกสิบ คิดว่าห้าสิบหกสิบ
เชียงรายครั้งแรกครับ
โอ้